นำ YouTube จั่งซั้นล่ะเวลาไป
คือ
อ่าพี่น้องมาแล้วพระอาทิตย์มาแล้ว
เวลาไปร้องเพลง
แต่ว่าเราก็ฟังนำแหน่เราก็ฟังนำ
มันก็ใช้ได้อยู่
พอฟังแหละ
แหน่
ก็พอฟังแล้วใช้ได้บ่ได้ว่าบ่ได้ก็
ก็ใช้ได้
ได้ได้เออ
ใช้ได้
ได้อยู่
นำวงเหล้าก็ใช้ได้
อืมใช่ได้
แต่เรามาเอาจริงๆเราต้องรู้ถึงแก่นถึงแก่นแท้เรามีโอกาสไหมลูกเราอยู่กับเราอยู่กับครูไหนหนู
นี่หนู
เอาสิไปนั่นข้านอนเว้นยุ่มกับมาไหวได้ปกติของเขาคือกันแล้ว
โชคดีเด้นี่ เคยเห็นภาพแบบนี้บ่ไม่มี
ไม่มี
แล้วก็พ่ออาทิตย์ก็บ่เคยเขามาเต้นหาแม่บ่เคยเขามาแบบนี้จักเทื่อนี่นี่ถามนี่แล้วปีนี่
นี่หนูก็เป็น หนูก็มี หนูก็ให้พ่อพ่อแม่ประสัมอ่าอ่าสัมพันธ์กันอีกรอบหนึ่งคือพ่อแหลมแลนน้ำหาโมนูนั่นแหละเมื่อไอแลนน้ำหาลูก
จริงๆ แม่น และหนูโชคดีคือมีมีครูมีมีมีพ่อแหลมมีพ่ออาทิตย์มีแม่มี
จ้าสวัสดีค่ะช่วยกันไลค์ช่วยกันแชร์ฝากเป็นกำลังใจให้แม่ครูพ่อครูน้ำเนเด้ออันนี้คือแม่การไลฟ์สดแล้วก็
แม่ฝ่าย มีครูฝ้าย
มีหลายคู่ครับ
ติดตามช่องแม่ติ๋ม
มีหลายครู
คอยแนะนำ
กุศมา
คอย
จ้า
ด้วย
แนะนำ
แล้วก็ช่องของพ่ออาทิตย์
หนูเป็นคนที่โชคดีที่สุดเลยบอกเลย
ถ้าเราอยากรู้อยากเห็นว่าแม่
ผู้นี้ก็บ่ได้วงเพิ่นนั่นล่ะ
แล้วก็
ติ๋มกับพ่อครูเรียนอะไรหรือสอนอะไรลูกก็ให้เขาไปดูย้อนหลังได้
อีกอย่าง คือความ
ไปดูให้จบอย่าข้ามโฆษณานะคะ
ความที่น้องอยากเป็นนะเนาะพี่น้องความที่น้องอยากเป็นเฮาก็เลยมันนำนั่นแหมเฮาหาวนำแหม
แม่นๆๆ เขาเอิ้นคนอยากเป็นนะ
เข้าใจอยู่ไหม
คนอยากเป็นเฮาหาวนำเด้
เออ หาวตั่วหาวมันนำ
คันคนที่บ่อยากเป็น
อยากให้ได้นะ
ก็สิบ่ได้สนใจเลยก็สิแบบ
พี่น้องให้ความสนใจนะว่า
อยู่ไผ
มันไม่ใช่หน้าที่เรา
เออ
แต่ว่าในเมื่อว่าลูกอยากเป็นพ่อกับแม่ก็หาวใส่
จริงๆมันไม่ใช่หน้าที่
แม่นมันไม่ใช่หน้าที่เรา
แต่ว่าหนูอยากได้หนูก็ต้องนอบเข้าหาครูเอา
อยากให้เด้อ
นี่
ลูกอยากเป็นอยากให้อยากโอ้ย
อยากให้อยากให้ อยากให้วีชาอยากให้
อยาก
ความรู้
นั่นแหละอยากเป็นแฮ่งมัน
คันผู้ใดที่บ่อยากเป็นพ่อก็บ่ได้สนใจแม่แม่ก็บ่ได้สนใจ
บ่แล้วบ่ได้สนใจแล้วบ่บอก
แชร์ไปพี่น้องแชร์กัน
คัน
เจ้าเก่ง
แชร์ไป
บ่ถามก็บ่บอก
ก็เก่งไป
แชร์ให้
แล้ว
ปล่อยไปเลย
พี่น้องเขาได้รู้ได้เห็นว่า
ก็ฟังแต่ว่า
พ่อครูแม่ครูเป็นตั้งใจสอนอีหลาอีหลากันมาหนอบ
คันมันคันอยากเป็นก็มาถามครูก็จั่งซี้ล่ะพ่อกับแม่ก็มันจั่งซี้ล่ะมันมัน
แชร์ซอยกันครับแชร์ไปฮอดสองร้อยสามร้อยได้ห้าร้อยกว่าแล้วแชร์ไปแชร์ไป
อ่ะ
แชร์ไปอีหลาจะมีกำลังใจ
ว่าเลยลูก
เอา
เพิ่นจะได้เห็น
พอแต่เหลียวเห็นหน้า
พอแต่เหลียวเห็นหน้า
พอ
พอแต่เหลียวเห็นหน้านั่นล่ะลูก
แต่เหลียวเห็นหน้า พอแต่เหลียวเห็นหน้า อย่าทำตาม่านสาย
ได้
คันสนใจรับยิ้มติมลา
ติ๋มลาติ๋มสนใจรับยิ้มติ๋มลาอย่าสุ
ยา คันสนใจรับยิ้มติมลายาสุเมือน
เออ
เมือง
ลายิ้มบ่หวานอย่าเว้าพื้น เดี๋ยวติมมือนอกคารมลาอายอย่าชมสาวติมและอิ่มบ
จากเพลงนี้ก็ยังอยู่ในความคิดอยู่ว่าจะต่อ
่ ยามเห็น
เอาไปแต่ละเพลงแต่ละเพลง
ยิ้ม
เวลา
อืมได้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 
อืมเอาลงได้ลง
ติดตามตลอดนะติดตามค้ลิปแม่ติ๋มด้วย
โอ ยเด้ชายเหลียวเห็นหน้าเขาเอามาเป็นแว่น
พ่ออาทิตย์ด้วย ดูทุกๆคลิปที่มีหลานะครับ
เหลียวเห็นหน้าเขาเอามาเป็นแว่นหรือเป็นแฟนเพิ่นบ่หรือสู่ผู้ใดส่งยิ้มให้นิดน้อยยามยามบ่ได้เป็นคนงามซ้ำสาวชาวบ้านหวานเอ้ยหวานอายหวานคำห่างคันสิเอาเงินว่างให้ไปจ้างหมองอื่นสันเดชายเอ้ยติ๋มบ่เคยตื่นกุนสนแบ่งหมื่นแสน
สนแบง
สาว
แสน
หมื่นแสนอย่าลืมตรงนี้
สนแบ่งหมื่นแสน
อืม
แสน
สนแบงหมื่นแสน
สนแบ่งหมื่นแสน
เขาเอิ้นว่า
สนแบ่งงหมื่นแสน
ราย
เขาเอิ้น
ศูนย์แบงหมื่นแสน
สวัสดีคุณพ่อ เธอเกษตรวิสัยนะครับสวัสดีแม่หน่อย
ติ๋มบ่เคยตื่นกลศูนย์แบงหมื่นแสน
ช่วยกันคนละแชร์
สาวเป็นสาวแตนยิ้มหวานมันสิลงคือจังแสนหวาน
พ่อฮักทางเมืองเกษตรวิสัย
มันจะเป็นแบบนี้
แมนแมน
หนูเราจำชื่อเล่น
ติ๋มบ่เคยตื่นกลศูนย์แบงหมื่
ตื่นต้นตื่นต้นมันตื่นก้น
ติ๋มบ่
ตื่นก้นเดี๋ยวกัน
แม่หนูถึงว่าจะตื่นตื่นต้นอย่างเดียวเลย
เออ
ตื่นต้น
ต้นเงินต้นทองน่ะตื่นต้นมันเป็นตื่นก้นเนี่ย
ติ๋มบ่เคยตื่นต้นศูนย์แบงหมื่นแสนสาวแปนละสาวแตนยิ้มหวานสาวแปนสาวแตนยิ้มหวานบ่เห็นวิจารณ์สาวบ้านนั้นเลยพี่จ๋าอย่ามาตี
อันที่แรกเรียนเสียง อันที่สองบ่ต้องเรียนมันสิไหลสาวเป็นสาวแตนยิ้มหวานสาวเป็นสาวแตนยิ้มหวานจังสี่ซื่อสาวเป็นสาวแตนยิ้มหวานสาวเป็นสาวแตนยิ้มหวานบ่เห็นวิจารณ์สาวบ้านนั้นเลย พี่จ๋าอย่ามาตีเธอเลย พี่จ๋าอย่ามาตีเธอเลย อย่ามาเยาะเย้ยบ่เคยยิ้มยั่วยวน คุณค่าคุณค่าคุณค่า คุณอย่าหน้าด้านมือบอลสงสัยเห็นใครมาก่อน จึงกลับไปนอนละกอดหมอนวุ่นวายจึงกลับไปนอนกอดหมอนวุ่นวายอืมบากใบคือแม่ล่ะ
สงสัยอายไปเห็นไผยิ้มก่อน สงสัยอายไปเห็นไผยิ้มก่อนเอามานอนคิดเล่นเห็นหน้าว่าติ๋มพอแต่ยิ้มทุกเมื่อยามเห็นบ่จำเป็นมาย่อยกคนคือน้อง เห็นไปจองผู้สาวห้องบ้านไผ่เห็นไปจองผู้สาวห้องบ้านไผ่ทั้งสาวน้องสาวนายสงสัยไปเที่ยวมา เห็นเพียงหน้าใช่ไหม
บ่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 ให้ได้ดีปานใด
เดี๋ยว
บ้านไผ่หนูบ่ได้เลยค่ะ
เดี๋ยวจะฟังอันวักเมื่อกี้เนี่ยรู้สึกแบบดนตรีเขาสีเร็วนั่นเลยอย่ารวบอย่ารวบเร็ว
อืม
อย่ารวบเร็วดนตรีเขาสปีดน้ำเลยรู้ใจขาดเลย
มันจะเป็นเล่น
เออจะไปเร่งจะเร่ง
โอ้ยตะกี้เอาตามแค้นแค้นน้ำลายอักอักตายจ้ะอีเฒ่าตายเลยจ้ะตายหน้าเวทีจ้ะ
ใครร้องได้
จะรวบเร็วดูเอาไหม วักเมื่อกี้
สาวเป็นสาวแตนยิ้มหวาน
คนละแชร์
พี่จ๋าอย่ามาตีเลยไม่ได้
พี่จ๋าอย่ามาตีทะเล
สวัสดีแม่หน่อย
พี่จ๋าอย่ามาตีทะเลย อย่ามาเยาะเย้ยบ่เคยยิ้มยั่วยวน คุณค่าคุณค่าคุณค่าคุณอย่าหน้าด้านมือบอลสงสัยเห็นใครมาก่อน จึงกลับไปนอนละกอดหมอนวุ่นวายจึงกลับไปนอนกอดหมอนวุ่นวายบากใบซะก่อนวุ่นวาย
สงสัยอายไปเห็นไผยิ้มก่อน สงสัยอายไปเห็นไผยิ้มก่อนเอามานอนคือเล่นเห็นหน้าว่าติ๋มพอแต่ยิ้มทุกเมื่อยามเห็นบ่จำเป็นมาย่อยกคนคือน้อง เห็นไปจองผู้สาวห้องบ้านไผ่เห็น
ไปจองผู้สาวห้องบ้านไผ่บ้านไผ่
บ้านไผ่
เห็นไปจองผู้สาวห้องบ้านไผ่เห็นไปจองผู้สาวห้องบ้านไผ่เออ
เอามา
เอาว่าว่าเองด้วยบัดนี้
เห็นไปจองผู้สาวห้องบ้านไผ่เห็นไปจองผู้สาวห้องบ้านไผ่
เอ
เออ นี่แหละลูก ว่าอีกจักรอบดู แล้วก็ต่อ
เห็นไปจองผู้สาวห้องบ้านไผ่เห็นไปจองผู้สาวห้องบ้านไผ่ทั้งสาวนอกสาวในสงสัยไปเที่ยวมา เห็นเพียงหน้าที่มาขอยิ้มง่าย เห็นเพียงหน้าที่มาขอยิ้มง่ายน้องบ่ขายดอกยิ้มแพงไว้ผู้เดียว
แพงไว้ผู้เดียว
แพงไว้ผู้เดียว
เออ ต่อ
พี่เกี่ยวเมื่อเห็นหน้าของติมจะซื้อไอติมหวานเย็นหลอกลวง
หวานเย็นหลอกลวงอย่าเย็นเด้อลูกหวานเย็นหลอกลวง
พี่เกี่ยวเมื่อเห็นหน้าของติมจะซื้อไอติมหวานเย็นหลอกลวง
เย็นคือเย็น
เย็น
หวานเย็นหลอกลวง พี่เกียว
เมื่อเห็นหน้าของติมจะซื้อไอติมหวานเย็นหลอกลวง
ไม่ได้ หวานเย็น
บ่เย็น
หวานเย็น
บ่เย็นเด้อลูกเย็น
หวานเย็น
หวานเย็นหลอกลวง
หวาน
หวานเย็นหลอกลวง หวานเย็นหลอกลวง
เออ
พี่เกียวไม่เห็นหน้าของติมจะซื้อไอติมหวานเย็นหลอกลวงเอาไหมไม่ได้
หวานเย็น
หวานเย็นหลอกลวงเย็น เย็น หวานเย็นหลอกลวงบาจะหารอบดู
หวานเย็นหลอกลวง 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 หวานเย็นหลอกลวง
เอาบาเองลูก
พี่เกี่ยวเมื่อเห็นหน้าของติมจะซื้อไอติมหวานเย็นหลอกลวง
บ่ได้
หวานเย็น
คำง่ายๆ
หวานเย็น หวานเย็น หวานเย็น
หวานเย็น
หวานเย็นบ่แม่นเย็นดิลูกหวานเย็น พี่เกียวไม่เห็นหน้าของติม จะซื้อไอติมหวานเย็นหลอกลวง
หวานเย็น
เออ
หวานเย็น หวานเย็น
พี่เกี่ยวเมื่อเห็นหน้าของติมจะซื้อไอติมหวานเย็นหลอกลวง
ใกล้ได้แล้ว เอาอีกจังหวะ
แชร์คนละ
เอาอีก
พี่เกี่ยวเมื่อเห็นหน้าของติมจะซื้อไอติมหวานเย็นหลอกลวง
หวานเย็นหลอกลวงหวาน
หวานเย็นหลอกลวง
พี่เกี่ยวเมื่อเห็นหน้าของติมจะซื้อไอติมหวานเย็นหลอกลวง
เออนั่น ละ
พี่เกียวไม่เห็นหน้า
หน้าของติมจะซื้อไอติมหวานเย็นหลอกลวง
นั่นละ
พี่เกี่ยวเมื่อเห็นหน้าของติมจะซื้อไอติมหวานเย็นหลอกลวง
นั่นละ
ลิ้น
หวานเย็นหลอกลวง
พี่เกี่ยวเมื่อเห็นหน้าของติมจะซื้อไอติมหวานเย็นหลอกลวง
เออ นั่นแหละลูก
ยอด
ที่สุดแล้วลูก
เอาเริ่มเลย
พี่เกี่ยวเมื่อเห็นหน้าของติมจะซื้อไอติมหวานเย็นหลอกลวง
นั่นแหละลูกถูกต้อง
เด็กน้อยนั้นจะคอยติดบ่วง เด็กน้อยนั้นจะคอยติดบ่วงจึงหวานช้ำสวงกว่าเป็นบ่วงมัดใจ ติมอยากจะยิ้มให้ใคร อย่าได้มาห้ามปรามติมเลย คุณหวังจะคุ้มข้างนางเกย จะเด็ดใบเตยมาลงเอยกัญชา
เอาตอนนี้มาเลย
จะเด็ดใบเตยมาลงเอยกัญชา
ให้มันเตือนเตือนเตือนเอามาให้มันบ่เตือนเลย
ติมอยากจะยิ้มให้ใคร อย่าได้มาห้ามปรามติมเลย
พูดละ
คุณหวังจะคุ้มข้าง
เออพูดละที่มันดูดิ
อยากจะยิ้มให้ใคร อย่าได้มา ปรามติ๋มเลย คุณหวังจะคุ้มข้างนั่นเคย
พูดอะ
จะเด็ดใบเตยมาลงเอ่ยกัญช
เสียงแม่ติ๋มอยู่ติด
กวัก
า
เพดานเลยเด้จงเออคุ้มข้างตอนเสียงอยู่ติดเพดานเลย
แม่เรากวักปุ๊บเลย เพดานแล้ว
เออเอาหนูให้ได้เนี่ย
เอาแม่หายใจแม่กั้นหายใจ
ติ๋มอยากจะยิ้มให้ใคร
ใคร
อย่าได้มาห้ามปรามติ๋มเลย
อย่าได้มาห้ามปรามติ๋มเลย คุณหวังจะคุ้มข้างนั่นเกยจะเด็ดใบเตยมาลงเอ่ยกัญชา
คุณหวังจะคุ้มข้างนั่นเคยจะเด็ดใบเตยมาลงเอ่ยกัญชา
เอา
บากใบบากใบมึงนี่บากใบคือจังเวียนใบ
หายใจ
กัญชา
เพื่อเพื่อที่เฮาสิ
วุ่นวายกับกัญชาเนาะค่ะ
แมนถือเห็นบ่ ถ้าถ้าถ้าตอนนี้คือตายเลยเด้อเพราะว่ามันสิแค่น้ำลายแม่สิวักใบน้อยๆสวัสดี
เก่งจังเลยขอบคุณค่ะ สวัสดีแม่ติ๋มค่ะของเข้มข้น
มาลงเอ่ย
ค่ะ
เข้มข้นอยู่อย่างนี้อยู่อยู่
กัญชา
มาลงเอ่ยกัญชา
เสียงอีสานมันบ่
มาลงเอ่ยกัญชา
มันสิ เออสังเกตเวลาแม่เตยโลด มันก็สิวักดนตรีจักหน้อยพอให้เฮาหายใจพอให้เฮากลืนน้ำลายลงนะลูกเฮาอย่าปล่อยให้เจ้าของตายตะกี้แม่ปล่อยให้เจ้าของตายตายเลยจ้ะ
ไปเลยดิพอได้ไปพอได้ไปงั้นเห็นอีกอยู่
ตายไปเลย เนี่ย <laughs> อันเนี้ยเพราะว่าอาทิตย์นี้สิรุ่นแม่ทุกมื้อเลย อ้ายข่อยแค่น้ำลายข่อยไปบ่ได้
มาใหม่ๆลำบ่ทันได้ ลำไปขาดเจ้าอยู่ข้างหลังหมองก็มีก็เจ้า
มันยาวนะคะ
อืม
บ่เอาดนตรีดนตรีวงเฮา
ดนตรีมันต่อเนื่อง
มันฟ้าวนำดนตรีหั้นแหล้ว
นี่มันสิบ่คืออยู่ในแผ่นเด้
อืม
มันบ่คือในแผ่นเพิ่นเอาในแผ่นซั้นแหล้ว
มันจะบ่คือ
คุณบ่คุณหวังจะคุ้มข้างนั่งเกย
แม่ติ๋มนางเอกตลอดกาล
อืม
จะเด็ดใบเตยมาลงเอยกัญชา มาให้น้องเอาของฝากต่อเด้บัดนี้
เออ
เออ มันสิเว้นวรรคนิดเดียว เพื่อที่จะให้เรากลืนน้ำลายลง บ่ให้เฮาแค่น้ำลายมัน อ่ะต่อต่อต่อ คุณหวังจะอ่ะอ่ะอ่ะอันนี้มาไหม
แม่ติ๋มตอนมาแรกๆ
ค่ะเดี๋ยวต่อคลิปถัดไปพี่น้อง
เสียงแล้ว